สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องของ Independent Life การอ่านไพ่ยิปซีกับอาจารย์มี่เพียรนะคะ วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ยังคงเก็บรักษาพลังงานดีๆ และอารมณ์ดีๆไว้กับตัวเราอยู่หรือเปล่า เมื่อใดก็ตามที่เรารักษาพลังงานดีๆเอาไว้ สิ่งดีๆย่อมเข้ามาหาเราแน่นอนค่ะ วันนี้จะชวนมาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าภายใน เจ็ด วันนี้นะคะ จะมีปาฏิหาริย์แห่งความดีอะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้างนะคะสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราที่ไม่เกินวาระกรรมวาระบุญของเรานะคะ สิ่งนั้นจะคืออะไรพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลือกไพ่เลยค่ะพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เน้นทางด้านความเมตตา การช่วยเหลือเกื้อกูลและก็โชคลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเลือกคนที่มีบุญสัมพันธ์กับท่าน ถ้าท่านใดเห็นแล้วรู้สึกชอบต้องตาต้องใจ ท่านอาจจะเป็นเจ้าของ ขอให้ท่านติดต่อมาโดยตรงนะคะ สาธุบุญค่ะค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณณวันนี้กันก่อนนะคะ ใบแรกได้เป็น Five of Pentacles Ace of Wands Queen of Cups และใบสุดท้ายนะคะ Six of Swords มาดูนะ พลังงานของคุณน่ะ ตอนนี้เครียดใช่ปะ ทุกข์ใช่ไหม ปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินค่ะ ปัญหาเด่นๆของคุณนะ ตอนนี้ที่คุณกำลังแบบคิดมาก เครียด วิตกกังวลน่ะหนึ่งคือเรื่องงาน สองคือเรื่องเงินค่ะ ณ ตอนนี้มันเหมือนกับว่าการเงินของคุณเริ่มมีปัญหา การงานก็อาจจะเริ่มมีปัญหา บางคนที่อยากจะเริ่มต้นงานใหม่ อยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ย มันอาจจะมี เขาเรียกอะไรอะ มีเหมือนกับอะไรที่เข้ามาแล้ว มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคาดหมายอะ บางทีเราคิดว่า เออ มันน่าจะไปได้ มันน่าจะไปรอด คือบางทีเราวางแผนอย่างดีอะ แต่พอตอนที่เราลงมือทำจริงๆเนี่ยมันกลับไม่เป็นอย่างที่เราวางแผนไว้ ณ ตอนนี้มันเป็นพลังงานของความเครียดนะ คิดเยอะคิดมาก วิตกกังวล อืม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ การหมุนเงินเศรษฐกิจภายในครอบครัวของคุณนะคะ ใช่หรือเปล่าเอ่ย ถ้าใช่นะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันนะคะว่า พยายามเคลียร์อารมณ์ลบ อารมณ์โมโห อารมณ์หงุดหงิด ความเครียดอะไรต่างๆเคลียร์ออกไปนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณงามความดีที่คุณได้สะสมเอาไว้น่ะ ภายใน เจ็ด วันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ให้คุณได้ชื่นใจบ้างหรือเปล่านะคะ ในนาทีนี้อย่าเพิ่งเครียดนะ ส่งใจว่างๆมานะ อืม นั่น The Chariot Five of Cups Ace of Pentacles และก็ The World มาดูนะภายในเจ็ดวันนี้นะ คุณอย่าเพิ่งท้อนะ เอาความเบื่อความเซ็งความเครียดหงุดหงิดขุ่นมัว หรือว่าอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจอ่ะแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า ก็วางแผนมาอย่างดีแล้วนะ ก็คิดรอบคอบแล้วนะ แต่พอตอนลงมือทำจริงๆอ่ะ มันไม่เป็นอย่างที่คิดอ่ะ ปล่อยวางอารมณ์ตรงนี้ก่อนนะ ภายในเจ็ดวันนี้นะ อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งเครียด อย่าเพิ่งซึมเศร้า อะไรจะเกิดขึ้นรู้ไหม The World ขึ้นมา มันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็ดีกว่าเดิมแน่นอนแหละ ผลบุญที่คุณได้ทำเอาไว้นะ สะสมความดีต่อไปเรื่อยๆนะคะ อย่าท้อในการทำความดีนะ สำหรับใครที่รักษาศีลอยู่แล้วนะคะ สะสมความดีอยู่แล้ว อย่าท้อเด็ดขาดนะ เพราะอะไร เพราะว่าทุกอย่างมันจะกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆนะ เพียงแต่ว่าบางทีช่วงจังหวะอารมณ์คุณอะมันมีความหงุดหงิด มันมีความขุ่นมัว มีความวิตกกังวล มันมีความโกรธ ความเครียดต่างๆเนี่ย มันก็เลยบล็อก เพราะฉะนั้นนะคะกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว The World ขึ้นมานะ ก็ถือว่า ภายในเจ็ดวันนี้นะคะ พลังงานของคุณไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดูไพ่อีกหนึ่งใบนะคะ ว่าไพ่ทาโร่มีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติม งาน Three of Wands การงานค่ะ พอเรา เริ่มผ่อนคลายได้แล้วเนี่ย อารมณ์ที่เราผ่อนคลายจะทำให้เราคิดปัญหาคิดแก้ปัญหาออกนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ภายในเจ็ดวันนี้รักษาพลังงานดีๆ รักษาอารมณ์ของคุณไว้นะคะ เดี๋ยวจะดูไพ่ Oracle นางฟ้าประกอบให้เนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ความดีที่คุณได้สะสมมานะคะ ไพ่นางฟ้ามีอะไรอยากจะบอกบ้าง อือหือ motivation เดี๋ยวขออนุญาตแปลให้เลยนะ พลังงานของไพ่ Oracle นางฟ้านะคะ อยากจะบอกคุณว่า ลงมือทำเถอะค่ะ แต่ว่าทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ลงมือทำให้ดีที่สุด แต่อย่าเครียดนะคะ แล้วก็อย่าไปวางแผนอะไรมากมายว่าจะต้อง จะต้องเลิศเลอ perfect บางทีมันอาจจะไม่ได้อย่างที่คุณต้องการเสมอไป ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วปล่อยวาง ไม่แน่นะ ยิ่งคุณปล่อยวางมากเท่าไหร่นะ ผลที่ได้มันจะเกินความคาดหมาย ถ้าเกิดทำธุรกิจออฟไลน์ออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถามว่าจะดีขึ้นไหมดีขึ้นอยู่แล้วค่ะ อะไรต่างๆที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้เริ่มลงมือทำอ่ะ จุดไฟในตัวคุณนะ อย่าให้ไฟในตัวคุณมอดนะคะ แล้วลงมือทำด้วยใจที่ปล่อยวางนะคะ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วปล่อยวางในผลนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ภายในเจ็ดวันนี้นะ อย่างน้อยๆก็มีปาฏิหาริย์แห่งความดีที่คุณได้สะสมเอาไว้นะคะ ที่ไม่เกินวาระกรรมของคุณนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ มาถึงคนที่เลือกไพ่หมายเลขสองนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณณวันนี้กันก่อนนะคะ ใบแรกได้เป็น Page of Cups อืม Nine of Cups Ten of Swords และสุดท้ายนะคะได้ Judgment มาดูนะพลังงานของคุณน่ะตอนนี้ดีขึ้นนะ ด้านใจอ่ะมีความสุขขึ้นนะคะแล้วก็มีความสบายใจขึ้นนะ เป็นไพ่ที่อืมมีไพ่เจ้ากรรมนายเวรขึ้นมาค่ะ ถามว่าเมื่อก่อนคุณเคยทุกข์เคยเครียดมากๆบางทีแบบ มันเหมือนกับอยู่ในสภาวะที่อะไรอะจนตรอกใช่ไหมหรือว่าอยู่ในสภาวะที่ต้องแบกรับปัญหาแบกรับความกดดันหรืออะไรต่างๆคุณผ่านตรงนั้นมาเยอะแล้วอะณตอนนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณปล่อยวางได้ง่ายขึ้นคุณสามารถหาความสุขทางใจได้มากขึ้นมันเหมือนกับว่าคุณมีภูมิคุ้มกันทางด้านอารมณ์อะตอนนี้จิตใจคุณอะแข็งแรงขึ้นแข็งแกร่งขึ้นนะแล้วก็มีไพ่ของเอ่อเจ้ากรรมนายเวรขึ้นมานะ สำหรับใครนะที่รักษาศีลเป็นประจำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรครูบาอาจารย์บุพการีเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะทำต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานภายในเจ็ดวันนี้สิ่งที่คุณทำสะสมความดีเนี่ยปาฏิหาริย์แห่งความดีจะนำพาโชคดีอะไรมาให้คุณบ้างนะคะ พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วส่งใจมานะ อืม Three of Pentacles การเงินค่ะเงินขึ้นมาแล้วอันดับแรกเลยว้าว The Chariot อืม Five of Swords และสุดท้ายนะคะ Five of Pentacles มาดูนะภายในเจ็ดวันนี้นะคะเรื่องการเงินค่ะขึ้นมาเด่นมาก แล้วอย่างที่บอกอ่ะคุณอ่ะเป็นคนที่เหมือนผ่านอุปสรรคหรือเจอปัญหาชีวิตหรือว่าเจออะไรหนักๆมาเยอะกับชีวิตที่ผ่านๆมาของคุณน่ะใช่หรือเปล่าถ้าใช่นะณตอนนี้ ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่คุณถือว่ามันคือเรื่องที่เข้ามาท้าทายความสามารถของคุณนะ คุณเป็นคนที่ไม่หวั่นและไม่ว่าอุปสรรคอะไรจะเข้ามาเพราะว่าคุณเจอมาเยอะไง ตอนนี้นะคะการเงินขึ้นมาเด่นๆเลยนะ แต่ว่าถ้าคิดจะลงทุนอะไรนะณตอนนี้เก็บเงินไว้ก่อนถ้าลงทุนแล้วรู้สึกว่ามันเจ็บเนื้อเจ็บตัวเนี่ยเก็บเงินไว้ก่อนนะ ถ้าเราต้องคิดถึงว่าผลตอบแทนภายหน้านะหรือว่าน้ำบ่อหน้าเนี่ยณตอนนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาของคุณนะ ปาฏิหาริย์ด้านการเงินของคุณนะกำลังจะเข้ามานะแต่ว่าอย่าเพิ่งลงทุนอะไรที่มันรู้สึกว่า มันต้องไปหวัง พึ่งน้ำบ่อหน้าณตอนนี้อย่าพึ่งนะแต่ถ้าลงทุนอะไรที่มันไม่ต้องใช้เงินทุนเยอะเนี่ยก็ทำได้นะคะ การเงินจะค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเรามาดูไพ่อีกหนึ่งใบนะคะว่า ไพ่ทาโร่นะคะจะมีอะไรแนะนำเพิ่มเติม อือหือ Queen of Pentacles อย่างที่บอกจริงๆอ่ะ อืม ถ้าเกิดคุณคิดอยากจะทำอะไรนะ งานออนไลน์ออฟไลน์หรืองานอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้ต้องใช้เงินลงทุนเยอะอ่ะ คุณทำได้นะ แต่ถ้ามันต้องลงทุนด้วยเงินเยอะก้อนใหญ่ แล้วไปหวังเอาผลประโยชน์หรือว่าน้ำบ่อหน้าเนี่ย อันนั้นยังไม่เหมาะนะ ระดับคิงอ่ะ เยอะมากๆนะ นี่คือผลแห่งความดีของคุณนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูไพ่ Oracle นางฟ้านะคะ มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะคะ ความโชคดีของคุณนะ กระเด้งออกมาเองนะคะ Come together เดี๋ยวขออนุญาตแปลนะ ทางโลกและทางธรรมนะคะ ย่อมไปด้วยกันได้เสมอนะคะ ความดีที่คุณทำเอาไว้อะไม่หนีหายไปไหนนะคะ ส่งผลให้คุณเวลาที่จะทำอะไรเนี่ยทำมาค้าขึ้น เงินทองไหลมาเทมาค่ะ จับอะไรก็สามารถเป็นเงินเป็นทองได้หมดนะคะ แล้วความดีที่คุณทำสะสมมาก็ไม่ใช่น้อยๆนะ ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทางโลกและทางธรรมย่อมไปด้วยกันเสมอนะคะ ในชีวิตของคุณเนี่ย ทางธรรมเนี่ย แม้ว่าจะเป็นพลังเงียบที่มองไม่เห็นนะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เกื้อหนุนคุณได้อย่างมากมายทีเดียวนะคะ และด้วยผลบุญของคุณที่มีมากพอเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินขึ้นมาระดับคิงเลยนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆนะคะ เก็บรักษาพลังงานดีๆ และอารมณ์ดีๆของคุณแบบนี้ไว้ตลอดไปนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีและก็มีความสุขค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสามนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณณวันนี้กันก่อนนะคะ ใบแรกได้เป็น Two of Cups อืม Ace of Wands Temperance และสุดท้ายนะคะได้เป็น Four of Pentacles มาดูพลังงานของคุณนะ อืม ตอนนี้กำลังมีความคิดว่าอยากจะเริ่มต้นทำงานอะไรใหม่ๆหรือเปล่า หรือบางคนนะ มีงานทำแล้วแต่ว่าคิดอยากจะมีใครสักคนเข้ามาในหัวใจหรือเปล่า เพราะว่ามันมีพลังงานของการเริ่มต้นด้วยนะ อาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะ บางคนอยากหางานใหม่ อยากหางานอดิเรก อยากหางานเพิ่ม หรือบางคนเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ต้องการงาน อยากจะมีใครสักคนเข้ามาดูแลหัวใจหรือเปล่า เหมือนกับว่าคุณพยายามปรับตัว ปรับจูนจิตหรือปรับตัวเองให้ได้ในสถานการณ์ที่คุณกำลังเป็นอยู่ด้วยอะสำหรับใครที่ไม่ได้เน้นเรื่องของความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการหน้าที่การงานการเงินขึ้นมานะคะ ตอนนี้อย่างที่บอกแหละ มันเป็นพลังงานของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่องงานนะ งานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขาย การติดต่อสื่อสาร หรือว่าการเจรจาพูดคุยอ่ะ คุณพูดอะไรก็แล้วแต่นะ คำพูดของคุณอ่ะ พูดแล้วเป็นเงินเป็นทองค่ะ พูดดีเป็นสีแก่ปาก ตอนนี้เงินทองไหลมาเทมาเพราะคำพูดที่ดีๆของคุณนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะมาก ถ้าเกิดว่าคุณจะทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การเจรจาการค้าขายนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับความรัก ความสวย ความงาม ศิลปะ ดนตรีก็ได้เช่นกันนะคะ ณ ตอนนี้มันเป็นพลังงานที่โดดเด่นเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วภายใน เจ็ด วันนี้นะคะ คุณงามความดีของคุณน่ะ จะนำพาปาฏิหาริย์อะไรมาให้คุณบ้างนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วส่งใจมานะ อืม Ace of Cups มันมีเรื่องของการเริ่มต้นจริงๆด้วย อืม Four of Pentacles นี่ Four of Pentacles ขึ้นมาสองรอบนะ เดี๋ยวจะบอกให้ อืม The Chariot ไพ่ Chariot นี้ขึ้นมาทุกใบเลยอะ ทุกกองเลยอะ อืม Four of Swords มาดูนะ ภายในเจ็ดวันนี้นะ แน่นอนแหละ มันมีการเริ่มต้นจริงๆด้วย บางคนที่ต้องการมีความรัก ก็จะมีคนที่เข้ามาให้คุณได้ศึกษาดูใจแล้วก็ถามว่าดีไหม ก็ต้องค่อยๆศึกษากันไปนะ ค่อนข้างจะถูกใจคุณนั่นแหละ ส่วนใครที่แต่งงานแล้วนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะมีสมาชิกเพิ่มนะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานโดยรวมๆนะคะ ที่คุณสะสมความดีเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ปากของคุณน่ะ สร้างเงินสร้างทองให้ได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้เช่นกันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเก็บเงินนะ เก็บเงินแล้วก็สร้างรากฐานความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณ ค่อนข้างต้องประหยัดมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูนะคะ ไพ่ทาโร่อีกหนึ่งใบมีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติม กระเด้งออกมาเอง อืม Four of Swords อีกแล้วอะเบิ้ลสอง เบิ้ลสองใบเลยอะ บอกคุณนิดนึงนะคะว่า บางเรื่อง อาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นเยอะหน่อย เป็นช่วงแรกๆของการเริ่มต้นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแหละ ให้คิดซะว่ามันคือประสบการณ์ชีวิตทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วประสบการณ์ณวันนี้มันก็อาจจะเป็นประโยชน์กับคุณณวันข้างหน้าก็ได้นะคะ ตอนนี้มันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่คุณพยายามเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เก็บเงิน เริ่มต้นมีครอบครัว เริ่มต้นที่จะทำงาน หรือว่าเริ่มต้นชีวิตอะไรใหม่ๆอ่ะ อุปสรรคแม้จะเยอะหน่อยแต่เชื่อค่ะ คุณผ่านไปได้ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดูไพ่ Oracle นางฟ้ากันนะคะว่า ความดีของคุณภายในเจ็ดวันนี้นะคะ เอาแบบที่ไม่เกินวาระกรรมของคุณนะ อ่ะ กระเด้งออกมาเอง อือหือ Celebration เมื่อกี้อย่างที่บอกเลยอ่ะการเริ่มต้นของคุณน่ะแน่นอนอาจจะต้องมีอุปสรรคบ้าง ก็ถือว่าเป็นการเข้ามาเรียนรู้ให้คุณได้มีประสบการณ์อะไรใหม่ๆเมื่อกี้อย่างที่บอกแหละแล้วในที่สุดนะคุณฝ่าฟันไปได้ค่ะ มีความภาคภูมิใจมีการเฉลิมฉลองในชัยชนะของคุณน่ะ หนึ่งคือคุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคสองคือคุณงามความดีในตัวของคุณน่ะคุณสะสมความดีทุกๆวันนะความดีของคุณนะคะจะนำพาให้คุณผ่านพ้นทุกๆอุปสรรคไปได้ในที่สุดนะคะเป็นการเฉลิมฉลองชัยชนะ ที่คุณมีนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องภายในครอบครัวอะไรก็แล้วแต่นะคะนี่คือปาฏิหาริย์แห่งความดีที่คุณได้สะสมความดีเอาไว้นะคะอย่าลืมนะคะรักษาศีลและก็ทำความดีทุกๆวันนะคะยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขค่ะ